อาการแสบร้อนที่หน้าอกเนื่องจากกรดไหลย้อนเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อกาวิสคอนซัสเพนชั่นแบบซองพกสะดวกแค่ฉีกบีบซอง และกินเพื่อบรรเทาอาการอย่างรวดเร็ว กาวิสคอน กาวิสคอนชนิดซอง กาวิสคอนชนิดน้ำ และชนิดเม็ด
สวัสดีครับ ผมหลอดน้ำส้มคั้น ผู้คั้นความอร่อยของมีม ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงมีม This is my kingdom come This is my kingdom come เป็นท่อนร้องของเพลง Demon หนึ่งในเพลงอัลบั้มชุด Night Vision ของวง Imagine Dragon ซึ่งซิงเกิลนี้ก็ได้ปล่อยมาในวันที่ 4 กันยายนปี 2012 จากเนื้อเพลงที่ประพันธ์สื่อถึงความสิ้นหวัง ผิดหวัง เสียใจที่อยู่ในตัวคน แต่จะมีอะไรหยุดเราได้ถ้าเรามุ่งมั่นที่จะก้าวเดินต่อไป คำว่า Kingdom Come อ้างอิงมาจากพระคัมภีร์ที่แปลได้ว่า นิรันดร์หรือตลอดไป ด้วยความจังรี้จังไรบนโลกอินเทอร์เน็ตในช่วงปี 2020 ก็ได้มีการเล่นคำที่มากมายและหลากหลาย ไม่ว่าจะพ้องรูป พ้องเสียง อย่างคำว่า come ที่แปลว่ามา ก็ได้เปลี่ยนเป็น cum ที่แปลว่าถึงจุดสุดยอด หรือกระทั่ง
Welcome to the CUM ZONE.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่
Only come inside anime girls.
ไม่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  โดยเว็บ iFunny ในวันที่ 19 มิถุนายน ปี 2020 ผู้ใช้นาม Jiminy 31292 ก็ได้โพสต์ภาพ GIF ที่เขามีปฏิกิริยากับ This is my kingdom come ในส่วนของการใส่ภาพพร้อมเสียงประกอบเพลง ในวันที่ 21 กันยายน ปี 2020 ช่อง YouTube FXE 6023 ก็ได้โพสต์มีม Consume the Cum Chalice เป็นวิดีโอสั้นๆของ Alexander Mahan ซึ่งรายละเอียดส่วนนี้ก็สามารถไปรับชมได้ที่ช่องของศาสตราจารย์คอดิแมนนี่ในคลิป Meme Speed Run อย่างไรก็ตาม มีมนี้ก็ยังไม่เป็นที่รู้จักกันมากนัก จนกระทั่งผู้ใช้ TikTok นาม Belly Jean 23 ถ่ายโฆษณาผลิตภัณฑ์กาวิสคอน พร้อมเสียงประกอบเพลง Demon เป็นพื้นหลัง ด้วยแพลตฟอร์มคุณภาพและความว่างของคนในยุคกักตัวนี้เอง ก็ได้เป็นที่ประจักษ์บนโลกอินเทอร์เน็ต และยังมีผู้ใช้ IG นามโฟจานทีวี 2.0 อัพคลิปจาก TikTok พร้อมซับนรก ในวันที่ 31 มกราคม ปี 2021 โดยส่วนตัวแล้วผมชอบเวอร์ชั่นที่ perfect จาก VTuber ช่องแอนนี่
No matter what we breed, we still are made of seed.
ซึ่งนี่ก็เป็น ส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมมีมที่น่าสนใจ ทั้งนี้ผมหลอด น้ำส้มคั้น ขอขอบคุณมีเมอร์ทุกคำที่เข้ามารับชมมีมแก้วนี้
This is my kingdom come.
สวัสดีครับ
This is my kingdom come. When you feel my D, look into my eyes. It's where my semen hide. It's where my penis hide. Don't get too close. It's cock inside. It's where my semen hide. It's where my penis hide.